ความเมื่อยพี่น้องแล่นขึ้นมา เมื่อย แล่นขึ้นมา สบายดีแล้วก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ว่าจะเป็นทาง ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยพี่น้องเนาะ มาพบพ่ออีกแล้วพี่น้อง ที่สถานี รถไฟฟ้า บี ที เอส ราชดำริเนาะพี่น้องเนาะทางออกสอง เนี่ย พาพี่พี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ฝนสิตกคือเก่าพี่น้องเนาะ โอ้แต่ว่าเฮา พาพี่พี่น้องมาเบิ่ง บี ที เอส ราชดำรินะครับ ว่าสิไป สยามพารากอนพี่น้องคือว่าฝนสิตกครับว่า ตกอยู่บ่ฮะ เนาะ คือสิบ่ตกดอกพี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง หนุ่มบ้านนอกพเนจรสินั่ง บี ที เอส จาก อาราชดำริไป ที่สยามอ่าไอคอนสยามพี่น้องเนาะ บ่แม่นสยามพารากอนไอคอนสยามใช่ดอก เดี๋ยวสิจ่ายเงินก่อนพี่น้องสแกนจ่ายเพราะว่าผมมีเงินสดเนาะ เราต้องปิดโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง โอเคเรียบร้อยพี่น้องเนาะหลังจากที่เรา อ่าซื้อโตมาแล้วพี่น้องเนาะเราก็สิ ต้องไปนี่พี่น้องขึ้นฝั่งซ้ายเพราะว่ารถบ่ว่าสิเป็นรถเมล์ อ่า บี ที เอส หรือว่าอหย่างก็ต้องอ่าวิ่งฝั่งซ้ายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะยก ได้บอกตลอดโอ้บ่ทันแล้วพี่น้องเสียงรถมาแล้ว สิคาดแล่นพี่น้องรอ อ่าคันหน้าพุ่นละขบวนหน้ามา เนาะ ที่มาถ่ายวิวให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเนี่ย โอ้มันจะตึกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ฝนสิตกพี่น้อง แต่จำเป็นก็ต้องไปเนาะเพื่อ เฮาก็บ่มีคลิปลงแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็อยากมาถ่ายบรรยากาศ อ่าที่สถานี บี ที เอส พี่น้องเนาะ หลังจากที่ช่วงนี้ก็ หน้าฝนแล้วก็ อ่าโรคโควิดก็ระบาดพี่น้องเนาะ คนสิน้อยสิหลายส่ำใด เอ้า ฟังเฮาคือบ่มีบ่ บ่มีอยู่ นี่พี่น้องเนาะ ไปบางว่าสยาม ถ่ายบรรยากาศพี่น้องได้เบิ่งบ่โอ้พี่น้อง นี่ วิววิววิว วิวก็สิ มาแล้วพี่น้อง นี่อยู่สถานีราชดำริเนาะพี่น้องเนาะ ราชดำริทางออกสองคนก็สิบางๆพี่น้อง จักเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะส่วนนี้อาจจะเป็น อ่า เนื่องด้วยอ่าโควิดด้วยนำอะไรพี่น้องเนาะแล้วก็ ฝนก็ตกบางคนก็บ่อยากออกไปใส่พี่น้องเพราะว่า มืดครึ้มคือกันนะพี่น้องแต่ว่า เพราะว่าผมมีคลิปลงแล้วพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมพี่น้องฝากเป็นกำลังใจหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้อ่าผมในเด้อพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยพี่น้อง ที่มาเห็นคลิปนี้ก็ แสดงอ่าคอมเมนต์เนาะพี่น้องสอบถามอย่างมาก็ได้พี่น้องเนาะเพื่อเปิดการมองเห็นพี่น้องเนาะ นี่นะครับ สถานี บี ที เอส ปกติบางบางบ่อนนี่สิมีกั้นนะพี่น้องแนวกั้นเนาะแต่ว่าสถานีนี่ยังเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่หรือว่าจะได้แนวกั้นเนาะเพราะว่ากั้นหนึ่งมาก็ ยันเด็กน้อยนะพี่น้องเนาะเด็กน้อยหรือว่าผู้ใหญ่ก็ตามเนาะ บางคนอาจสิบ่เต็มร้อยเต็มอย่างนี้นะ การออดไปเผลอลงเพราะว่าข้าง ข้างข้างล่างนี่เป็นไฟฟ้าแรงสูงนะพี่น้องเนาะ การอันตรายเพิ่นก็ประกาศเตือนไว้อยู่พี่น้องห้ามลงไปเนาะ แต่ว่าถ้าคนปกตินี่ ก็คือสิบ่ลงดอกพี่น้องนอกจาก อ่าผิดพลาดอย่างสักอย่างเนาะ นอกแล้วก็เด็กเล็กเด็กน้อยนี่เขาก็บ่แน่ใจพี่น้องเพิ่นก็แต่ว่าเพิ่นก็พยายามเฮ็ดเรื่อยๆพี่น้องเนาะ น่าสิพัฒนาไปอนาคตข้างหน้าอาจสิมีพี่น้อง ครับบรรยากาศพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศอยู่ที่สถานีราชดำริ นะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องถ้ารถมาเดี๋ยวขึ้นรถเฮาสิ นั่นนำกันพี่น้องเนาะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วเห็นบ่ บางว่า เจอ หนึ่งสองเจ็ดนะครับไปเบิ่งทางในว่าคนที่หน่อยเท่าไหร่โอ้เบิ่งสังเกตจากทางในนี่คนเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ป๊อ คนคือสิหลายแต่อยู่ อ่า อ่าแล้วคนแน่นเลยพี่น้องเอ้ย เออคนหลายเลยได้นี่ ตายแล้ว เกือบลม คนถือว่าแน่นเลยพี่น้องเนาะสุดยอดไปเลย เบิ่งคนข้างนอกบ่มีพี่น้องแต่ว่าข้างในนี่เต็มมัดเลย มีคนหนึ่งสิยืนพี่น้องเนาะ สุดยอดเลย โอ้แต่ว่านี่ปกติสิ เบิ่งได้เด้อพี่น้องแต่ว่านี่มีหยังว่ากั้น คนก็ถือว่ายังแน่นหนายังแน่นคือเก่าพี่น้องเนาะ คิดเบิ่งอยู่สถานีบ่มีคนพี่น้องเข้ามานี่เต็มเลยถือว่าโอ้โห ยังสุดยอดอีหลีพี่น้องเนาะ ข้อยก็ยังยืนอยู่หน้าประตูพี่น้องเข้าข้างในบ่ได้เต็ม มีนี่มาบัง ใกล้แล้วพี่น้องเหลืออีก อ่าสองสามสถานีนะพี่เนาะสุรศักดิ์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมานั่งไล่
ปลายทางก็บางหว่าพี่น้องเนาะ ปลายหน้าก็ กรุงกรุงธนบุรีเอาชื่อ ผู้โดยสารเนี่ยโอ้โหพี่น้องหนาแน่นเลยนะพี่น้องเนาะว้าเบิ่งเบิ่งข้างนอกคือสิบ่มีพี่น้องแต่เข้ามาข้างในนี่เต็มแน่นเปี่ยมเลย ถ้าคนมาข้างในพี่น้อง เต็มตอนนี้สิมีคนบนยืนเนาะ
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
สะพานตากสินต่อไป โอเคมาฮอดแล้วพี่น้อยเนาะ สำหรับ อยู่ที่ โอ้โหพี่น้อยคนหลายแฮงดีเลยเนาะถือว่า สุดยอดพี่น้อยเนาะ คนนี่แบบ คนนี่แน่นเลยพี่น้อยเนาะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งจากสถานีอ่าราชดำริเนาะพี่เนาะคิดว่าสิบ่มีคนพี่น้องไอ้สุดท้ายที่ได้ได้โอ้โหพี่น้องไอ้ ว่าสิเป็นอ่านักท่องเที่ยวหรือว่าอ่าคนไทยเองก็ตามเนาะพี่น้องที่อ่ามานั่งใช้บริการ บี ที เอส นี่ถือว่าแน่นเต็มทุกสายเกือบทุก สถานีก็ว่าได้พี่น้องเนาะที่ผ่านมาหลายสถานีก็ คนขึ้นลงตลอดเวลาพี่น้องเต็มตลอดนะพี่น้องเนาะ โอ้โหถือว่าสุดยอดพี่น้อง นี่แหละเป็นสิ่งที่อ่า คนไทยภูมิใจพี่น้องเนาะเพราะว่าหนึ่ง อีกเฮ็ดบ่อันนั้น หน่อยเดียวก็ได้กำไรแบบมหาศาลแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่านุ่งด้วยอ่านักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทยที่ใช้บริการนำพี่น้องเนาะ หลายๆประเทศเนาะพี่น้องเนาะที่มาอ่าเที่ยวแล้วก็ อ่านั่งรถไฟฟ้าอ่า บี ที เอส ของประเทศไทยพี่น้องเนาะนี่แหละเป็นสิ่งที่ อ่าคนไทยภูมิใจพี่น้องใครสามารถอ่า กอบโกยเอาเป็นเงินได้นะพี่น้องเนาะจากนักท่องเที่ยวก็ถือว่าโอ้โหถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่า อ่าหลาย อันดับ ต้นๆเลยก็ว่าได้พี่น้องเนาะ นี่มากเลยพี่น้องเอ้ย กำลังย่างลงพี่น้องเนาะ อ๋อตกพี่น้องเอ้ย อยากมาในทางใดนักท่องเที่ยวพี่น้องเนาะ ตอนนี้กับเฮากลับมาฮอดนี่กับมืดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ คิดว่าฝนสิตกฝนก็บ่ตกพี่น้องเนาะ ก็ดีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าลมมาได้พี่น้องเอ้ยสิบ่เหลือซ้ำบ่จักเลยเนาะ ว่าฝนสิบ่ตก
ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณปิดประตู กรุณาหยุดเพื่อรอรถขบวนต่อไป และห้ามเต้นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
คนหลายเลยได้พี่น้องเอ้ย เอาสิไปอ่า ไอคอนสยามต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เราก็ต้องน่าสิขึ้นฝั่งนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้โหโอ้โหพี่น้องเอ้ย รถไฟฟ้าสายสีทองนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปไอคอนสยามส่ง ลงสถานีเจริญนครพี่น้องเนาะ โอ้โห โอ้โหพี่น้องบนหาเชื่อพี่น้องก็ดีเนาะป๊าดถือว่า อ่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย คนนี่ถือว่าเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่ากับสถานี อ่ารถไฟฟ้า บี ที เอส พี่น้องเอ้ย เนาะก็เลย อ่าอยากมา ถ่ายทอดให้พี่น้องดูเบิ้งเบิ้งในสถานีมันนี่คือคนบ่หลายพี่น้องแต่พอเข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนนี่เต็มเลยพี่น้องเนาะ แน่นเลยพี่น้องเนี่ยอันนี้ก็นักท่องเที่ยว ที่มาใช้บริการพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยนะพี่น้อง นี่แหละ เป็นสิ่งที่ อ่ามหัศจรรย์พี่น้องเนาะ รถทางที่ไปรถไฟฟ้าสายสีทอง ไป ชิบหายแล้ว ไปฟังนี่ ไปผิดทาง ไปรถไฟฟ้าสายสีทองพี่น้องเนาะนี่เฮาสิไปไอคอนสยามพี่น้องเนาะ มีป้ายบอกเขาก็เดินตรงไปเลยพี่น้อง เนาะ โอ้โหถือว่า สุดยอดพี่น้องเนาะคนก็เบิ้งก็คือสิบ่หลายได้พี่น้อง เบิ้งอยู่ในนี่กับมาย่อมมาแย้มเนาะพอเข้าไปรถโอ้ยพี่น้องคนเต็มคนแน่นเลย นี่แหละพี่น้อง โอ้ คนกำลังมาได้พี่น้อง กำลังมาจากอ่าไอคอนสยามพี่น้องเนาะ อยู่พาพี่พน้องไปเบิ้งอ่า บรรยากาศอยู่ไอคอนสยามพี่น้องคนที่หน่อยที่หลายสำใดพี่น้องเนาะ นี่แหละ โอ้พี่น้อง มาจากไอคอนสยามมื้อนี้ ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ เราก็สามารถมาซื้อตัวตรงนี้ได้พี่น้อง สแกนสแกนจอกสแกนจ่ายก็ได้เบิดเพราะว่าน่าจะเป็นมี อ่า คิว อาร์ โค้ด อาร์ โค้ด เต็ม พี่น้องเนาะ มารอถ่าอ่า ต่างชาติกันในการซื้อตัวกันพี่น้อยเนาะ เข้าชิดขวา โอเคพี่น้อยสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปพี่น้อยเนาะ คลิปหน้าพอแล้วพี่น้อยพอกันไหมเนาะเฮาสิ ไปไอคอนสยามพี่น้อยเนาะ แล้วก็ไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อยสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี้สบายดีแล้วก็สวัสดีครับ